สุขภัณฑ์อัตโนมัติ TOTO NEOREST ทำอะไรได้บ้าง ไปชมกันเลยค่ะ NEOREST สุขภัณฑ์อัตโนมัติ เป็นผลิตภัณฑ์ที่ขายดีที่สุดของ TOTO ฝาเปิดปิดอัตโนมัติ มาพร้อมโถแบบไร้ขอบ พร้อมกับเคลือบสารซิฟิมเทคเป็นสารเคลือบเรียบลื่นเฉพาะของ TOTO ช่วยลดคราบเกาะติดของสิ่งสกปรกและแบคทีเรีย ระบบน้ำแบบ TORNADO FLUSH น้ำหมุนวน 360 องศา พ่นเคลือบโถด้วยระบบ PREMIST ก่อนการใช้งาน ให้มั่นใจได้ว่าทุกการใช้งานสะอาดหมดจด มี EWATER+ Plus เป็นการอิเล็กโทรไลซ์น้ำกับประจุไฟฟ้าให้เป็นน้ำบริสุทธิ์ ช่วยลดเชื้อและแบคทีเรีย และยังมี Actilife ช่วยฆ่าเชื้อด้วยนะคะ ระบบการชำระล้างแบบ AIR-IN-WONDER WAVE การมีอากาศแทรกอยู่ในสายน้ำทำให้สายน้ำนุ่มสบาย และทำให้รู้สึกผ่อนคลาย และยังมีฟังก์ชันให้เลือกตามความต้องการของคุณลูกค้า การฉีดสามารถควบคุมแรงดันน้ำและปรับตำแหน่งได้ตามที่ต้องการค่ะ ฝารองนั่งปรับอุณหภูมิได้ มีระบบเป่าแห้งและระบบฟอกอากาศ และนอกจากนี้เมื่อลุกขึ้น น้ำยังปัดได้เองค่ะ และคุณลูกค้ายังสามารถตั้งเวลาประหยัดพลังงานได้ด้วยนะคะ นี่คือ NEOREST สุขภัณฑ์อัตโนมัติของ TOTO แต่ถ้าคุณลูกค้าท่านไหนไม่ได้มองหาสุขภัณฑ์อัตโนมัติแบบ full function เรายังมี Washlet เป็นฝาสุขภัณฑ์อัตโนมัติให้คุณลูกค้าได้เลือกสรรด้วยค่ะ ขอเชิญชวนคุณลูกค้าเข้าร่วมแคมเปญ The Creator Contest 2025 สามารถลงทะเบียนได้ตั้งแต่วันนี้ถึง 12 กันยายนนี้นะคะ สนใจสินค้าสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมและโปรโมชั่นได้ที่บูธ TOTO บุญถาวรสาขาอุดรธานี ยกระดับคุณภาพชีวิต ด้วยนวัตกรรมด้านความสะอาดไปกับ TOTO TOTO Life New.